สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมโจหวานเจี๊ยบข่าวบอลนะครับวันนี้มีคู่ระหว่างทีมชาติแอลเบเนียพบกับทีมชาติสเปนซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายน 2024 ณ สนามเมอร์ครูสปริตอารีนาในเมืองดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมนีทีมชาติแอลเบเนียภายใต้การนำทีมของโค้ชชิมวอนโยเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้อย่างเต็มที่โดยมีผู้เล่นหลักอย่างเบราจิมซิตี้และเออร์เนสมูซี่ที่พร้อมจะนำทีมให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับในขณะที่ทางฝั่งทีมชาติสเปนซึ่งมีโค้ชหลุยเดลาฟลูเอนเต้นำทัพมาในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับนักเตะดาวรุ่งมากมายเช่นเปเรสเซลคิโอ บุสเกตและอันซูฟาติทีมชาติสเปนมีฟอร์มที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่หลายครั้งการแข่งขันในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับทั้งสองทีมแอลเบเนียต้องการเก็บคะแนนเพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปขณะที่สเปนก็ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาความเป็นจ่าฝูงในกลุ่มไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรการแข่งขันครั้งนี้รับรองได้ว่าจะเป็นแมตช์ที่น่าติดตามและน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามรับชมและเชียร์ทั้งสองทีมในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ